คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
กราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องสำรองนายพีด้วยนะครับผมนะตอนนี้เก็บ Fruity Candy นะครับหรือลูกกวาดผลไม้นั่นเองนะวันนี้พกมาที่หนึ่งร้อยถ้วนอีกแล้วนะครับผมนะจะกดที่ไม้ละห้าก่อนครับเปิดเทอร์โบแล้วไปเลย โอ้โหแล้วเปิดมาดอกแรกเข้าที่หนึ่งครับนะไหลไหมไม่ไหลไม่เป็นไรไปต่อ เออเปิดมาที่ยี่สิบสองยังไงล่ะโอ้โหไม่ไหลอีกครับนะและไปต่อ เออเปิดมาที่สามยังไงดอกนี้ เออไหลต่อไปที่คูณสองไปที่สามสิบสี่ครับนั้นและไหลอีกครับโอ้โห มา คูณสามไปที่หกเอ้ยเก้าพูดผิด และไหลต่อไปอีกดอกหนึ่งครับนะคูณห้าไปที่สามร้อยสิบห้าครับและยังไง หมดแล้วโอ้โห และดอกนี้มาแล้วราว super mega ครั้งแรกของเราครับนะสามร้อยหกสิบเอ็ด โอ้โหถือว่าใช้ได้นะขยับเพิ่มไปที่ไม้สิบดีกว่าแล้วลงมา เออเปิดมาที่เจ็ดยังไงโอ้โหเข้าทุกดอกเลยไว้วันนี้โอ้ยไม่ไหลและไปต่อ เออเปิดมาที่สองยังไง ไหลต่อไปครับผมนะคูณสองไปที่ยี่สิบสี่และยังไงโอ้โหหมดแล้วมายี่สิบหกเองเลยไม้สิบไม่มาเลยไม่มาเลยครับนะขยับไปลองไม้สามสิบดูซิแล้วลงมา ลงมาอีกที อีกทีหนึ่ง เออมาแล้วเปิดมาที่ห้าสิบเอ็ดครับดอกนี้ โอ้โหไม่ไหลอีกและไปต่อ เออเปิดมาที่หกเบาๆและยังไง โอ้โหไม่ไหลอีก เออเปิดมาที่สิบแปดยังไงต่อ ไม่ไหลอีกครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย เออเปิดมาที่หกอีก เออไหลสักทีคูณสองที่สี่สิบแปดครับดอกนี้และยังไงต่อเออมาต่อครับคูณสามไปนะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดและโอ้โหมาต่ออีกครับโอ้ยดอกนี้คูณห้าไปที่แปดร้อยสิบและ scatter free spin ขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวเท่านั้นมาไหมและ และ โอ้โหไม่มาครับแล้วไม่ไหลต่อด้วย โอ้ย ดอกนี้ได้มา หนึ่งพันหกสิบสอง รางวัล mega ครับโอ้เริ่มมาละ ขยับเพิ่มอีกนิดแล้วกันนะไปที่ไม้ห้าสิบเลยแล้วกันครับแล้วลงมา เออเปิดมาที่ยี่สิบยังไง โอ้โหไม่ไหลอีก เออเปิดมาสิบห้ายังไง โอ้โหไม่ไหลอีก ยังไง เออเปิดมาสามสิบห้า เออ ไหลสิ คูณสองไปที่หนึ่งร้อยสิบครับ และยังไง มาต่อครับนะ คูณสามไปที่สี่ร้อยห้าสิบ และดอกนี้ เออ มาอีกครับ คูณห้าไปที่สามร้อยถ้วน และมาต่ออีกนะครับ โอ้โห คูณห้าไปครับ หกร้อยถ้วน และยังไง โอ้ย หมดแล้ว และดอกนี้ได้ไปอีกหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้ารางวัลก็โต โอ้โห กว่าจะมาแต่ละดอก ขยับไปที่ไม้เท่าไหร่ดี ไม้เท่าไหร่ดี ไม้ร้อยเลยแล้วกันนะ แล้วลงมา ลงมา เออ เปิดมาที่เจ็ดสิบยังไงถั่วลันเตา เออ มา คูณสองไปครับนะ สี่ร้อยแปดสิบ และมาต่ออีกครับ คูณสามไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบ และ และมาอีกดิ โอ้โห คูณห้าไปครับ สองพันสองร้อยถ้วน และยังไง หมดหรือยัง หมดแล้ว โอ้โห super mega มาครั้งเดียวแล้วหายไปเลยนะครับ <laughs> ได้มา สองพันเก้าร้อยสามสิบ ราวก็โต และไปต่อ เออ เปิดมา หกสิบ ยังไงครับ ไม่ไหลและไปอีกที โอ้โห โอ้ย กำลังจะบ่นเลยว่า feature free spin ไม่มาสักทีมาเลยครับ โอ้โห สามตัวสิบครั้งที่ไม่ร้อย เริ่มรี โอ้ย กำลังจะบ่นมาตัดหน้าซะก่อนนะ และเปิดมาดอกแรกไม่เข้าครับดอกที่สอง โอ้ย ขาดแถวสามและดอกที่สี่แล้ว เออ เปิดมา แปดสิบ และไม่ไหล โอ้โห ไม่เป็นไร ได้ free spin มาหนึ่งตัวครับนะ ได้หมุนฟรีเพิ่มสองครั้ง และตัวคูณ up ไปอีกหนึ่ง step และมาอีกทีหนึ่งครับ โอ้โห เหมือนเริ่มต้นใหม่ และสิบครั้งมาแล้ว คูณสี่ไปที่แปดร้อยถ้วน และยังไง ไม่ไหลอีก โอ้โห และเก้าครั้งมา มา เออ มา คูณสี่ไปที่ห้าร้อยยี่สิบครับนะดอกนี้ และเตรียมไหล ไหลไปเลย คูณแปดไปที่หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และยังไงต่อ ยังไงต่อดอกนี้ โอ้โห หมด โอ้ย ได้มาสองพันสี่ร้อยสี่สิบรางมันก็ต่อและแปดครั้ง ไม่มา เจ็ดครั้ง โอ้โห ขาดแถวสองแถวสาม และ และห้าครั้ง สี่ครั้งแล้ว เออ เปิดมาดอกแรกที่หนึ่งร้อยยี่สิบยังไง ไม่ไหลอีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย แตกแตกเกณฑ์เหลือเกิน และสองครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห เข้า scatter มาร้อยได้มาแค่สามพันกว่าเองนะครับนะ แต่ไม่เป็นไรครับไม่ขาดทุน รับรางวัล และขยับอีกหน่อยแล้วกัน ไปที่ไม้ ไม้สองร้อยเลยดีกว่า ไม้สองร้อย เริ่มเลย เออ เปิดมาที่สี่ร้อยสี่สิบและไหลไหม ไม่ไหลอีกอะไรเนี่ย เออ เปิดมาแปดสิบยังไงครับ เออ ไหลแล้ว คูณสองไปที่หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบและโอ้ยหมด ได้ไปอีกหนึ่งพันสี่ร้อยถ้วนนะครับนะดอกนี้นะ และผมว่าผมพอดีกว่า โอ้โห ก็จะแตกได้แต่ละดอก สำหรับคลิปนี้ผมนะจากทุนเติมแรกมาหนึ่งร้อยได้มาหมื่นหนึ่งถือว่าคุ้มแล้วครับนะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้นายพีด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลขสามกันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ